สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนู หมู
หมูใหญ่ เฮ้ย
หมูผัดสตอนะคะ ใส่กะปิ นี่เขาเรียกเมนูอะไรไม่รู้เนี่ย แต่ว่าอร่อยมาก มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะอันนี้คือพริกสดนะคะพริกสดกระเทียมที่ตำใส่กะปิด้วย เออปรุงเรียบร้อยแล้วอันนี้ แล้วก็จะมีสตอ
เราต้องโชว์ฝีมือเองซะแล้วมั้ง
นี่มีหมู มาใส่น้ำมันพืชก่อนนะ
มามามา
อ๋อ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางแม่นี่มาทางนี้ด้วยเมียอยากกินนะมีเมียอยากกินนะครับ อันนี้เราใส่ไออันนี้อันนี้ไปแล้วนะ
สมาร์ทมาร์ท
ใส่กะปิ
นั่งเลย
ใส่กะปิ
อืม ให้ลูกนั่งอ้วนอยู่หลังลูก นี่อย่ามานี่ไอ้อ้วนมานะเข้ากล้องดิอ้วน
ก็ทำไปดี เดี๋ยวก็เดินมาเอง
มีเมียเป็นงี้แหละเบื่อ
มีผัวแบบนี้ก็เบื่อเหมือนกันค่ะ
ภาคครับภาคด้วยครับ
ผัดให้หอมๆเลยนะคะ ให้พริกเหลืองๆกะปิหอมๆ แล้วเดี๋ยวตามด้วยหมูสามชั้นเลย เราใส่เป็นหมูสามชั้นนะคะ มันจะอร่อย มันจะมีความมันด้วย ผัดหมูให้สุกค่ะเว้ยโอ้โห
เขาเรียกสตอผัดกะปิครับผม
หืมจามจาม
เราใส่น้ำไปก่อน แล้วเราก็ปรุงเลย มันจะได้เข้าเนื้อเฮ้ย
เป็นเมนูที่ หากินยากอยู่เพราะว่าสตอมันก็ไม่ค่อยมีด้วยนะแถวนี้
อร่อย
ชูรสรสดีแล้วแต่เราจะใส่ตามชอบที่ขาดไม่ได้เลยคือนี่
ซอสนัวอื้อหือน้ำปลาในตำนาน
โอ้
ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ เอาหมูให้สุกก่อนนะ เออ ทีนี้เครื่องเครื่องกับหมูก็เริ่มแบบว่าอยากจะเข้ากันแล้ว
รอ รอแป๊บหนึ่งครับ
หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วตามด้วย
ลืมตะไคร้ครับผมใส่ตะไคร้ก่อน
จ้า
ใส่ตะไคร้ไปก่อนหน่อยนึง
โรยมันจะหอมๆนะ แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะรู้สึก
ใบมะกรูด
ไปกูใส่ที่หลังเลยอ้วนอ้าวนี่มา
อ้าว สตอ
โอ้ยั่วๆเลยครับ
เม็ดใหญ่มาก
ต่ออืมเห็นไหม
อุ้ยหอมมาก
ต่อตะเล สตรอเบอรี่
เรียกแสง
ใส่มะกรูดไปเลยครับ
ไหนมะกรูด
บรบเอ
เรื่องความค่ะ
น่ากินเวอร์
เดี๋ยวรอสุกนิดนึง อ้าว พอสุกแล้ว
หอมเหมือนน้ำหอมเลย
สุกแล้วตักใส่จานเลยค่ะ พร้อมรับประทาน
จริงว่า
จริง สตอต้องกินกับกรอบๆอร่อยๆว้าว
กินเลยได้ไหม
ของชอบแม่เจนนะคะวันนี้ นี่เชฟไม้จัดให้อ่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวเมนูต่อไป
เมนูต่อไปเป็นอะไรไปตามดูกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กินข้าวดีกว่า
โอ้ยรักข้าวมากกว่าลูกแล้วมั้ง
ใส่ถั่ว